เวลาเพื่อนๆเติม DeltaForce เนี่ยเคยมีคำถามไหมครับว่าที่เราเติมอยู่เนี่ยมันคุ้มแล้วหรือยัง ผมขอแนะนำนี่เลย Top Up Gamer ร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมง่าย รวดเร็ว ปลอดภัย ไม่มี refund ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมราคาต้องบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองมาก และไม่ได้มีแค่เกม DeltaForce เท่านั้น Arena Breakout ROV และเกมอื่นอีกมากมายที่เติมถูกไม่แพ้กัน คิดจะเติมเกมราคาถูก อย่าลืม Top Up Gamer ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมี patch มาอีกแล้วนะครับเป็น patch วันที่ 20 นะครับผม 20 เดือน 3 นะครับผมก็ patch วันนี้น่าสนใจนะมีการปรับ balance ของปืนในทั้ง 2 โหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะบางปืนกับบางกระบอกเนี่ยจาก tier S นะผมให้ลงไปอยู่ประมาณ B เลยนะครับผมไปดูดีกว่านะว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก็อัปเดตนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับจะไม่มีผลกระทบต่อ matchmaking ที่กำลังเกิดขึ้น หรือว่าเกมที่กำลังเล่นอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรให้หลังจากอัปเดตเนี่ย restart เกม1ทีนะครับผมแล้วก็เล่นได้ปกตินะโอเคมาถึงโหมดอีเวนต์กันก่อนนะครับอีเวนต์ของในอัปเดตนี้จะมี event giveaway นะครับผมเป็นอีเวนต์แจก skin ปืนนะครับรอบนี้จะเป็น skin ของ PKM นะครับผมรอบที่แล้วมันเป็นของ SR 3M ใช่ไหมที่มันเป็น skin คล้ายๆหน้าตาแบบนี้แหละ แต่ว่ารอบนี้เป็น PKM นะครับ ส่วนรอบนี้จะต้องทำอะไรบ้างนะ ก็ใน Operation ก็คือต้องมี Survival Time นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะระยะเวลาการรอดชีวิตนะครับผมในโหมด Operation ส่วน Warfare เนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับ ก็คือแค่จบแมตช์นะครับผมก็จะเป็น quest ต่างๆนะ แล้วก็จะมีรางวัลอื่นๆด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ skin นี้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ จบเรื่อง skin ไปก็มาสู่ในอีเวนต์อันต่อไปนะครับ เป็นอีเวนต์ของโหมด Warfare นะครับผม เป็นอีเวนต์ที่เคยมีก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเป็น Capture Flag นะก็คือโหมดยึดธงนะครับผม ก็อีเวนต์นี้จะกลับมาให้เล่นอีกครั้งนะครับผม ซึ่งในรอบนี้ก็จะมีรางวัลเหมือนเดิมนะครับทำ quest แล้วก็จะได้รับรางวัลก็เป็นพวกใช้ตั๋วฟ้านะครับผม แล้วก็เป็น premium weapon นะครับ เป็นเหรียญอัพปืน แล้วก็การ์ดคูณ2นะครับ ไว้กดเป็นการ์ดคูณ2 rank นะครับผม แล้วก็มีพวกplayer card นะครับผม name card ของ Viron Spray นะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนคนที่สงสัยนะครับว่าตั๋วฟ้าเนี่ยมันไปกดที่ไหนนะครับ แล้วก็พวกไอเทมการ์ดคูณ2หรือการ์ด XP คูณ2หรือว่าแต้ม rank คูณ2เนี่ยไปกดที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ ไปดูกันในเกมดีกว่าสำหรับคนที่สงสัยนะ ผมเห็นหลายคนถามมานะ โอเคถ้ามาอยู่ในเกมนะเราเอาอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือตั๋วฟ้าใช่ไหมตั๋วฟ้าให้เรากด F6 ขึ้นมานะครับ หรือว่ากดด้านล่างก็ได้นะครับ ตรงที่เป็นอีเวนต์นะ รูปที่เหมือนปฏิทินนะกดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปหมวด Season Event นะครับผม จะสังเกตว่ามันจะมี Turbic ที่เป็นเปิดเอา charm ใช่ไหมกับอันที่2นะครับ ให้กดเข้าไปอันนี้นะ นี่นะครับ คือที่ที่ใช้ตั๋วฟ้านะครับผมรางวัลเนี่ยก็ดูตรงซ้ายบนนะครับผม ดูตรงขีดขีดนี้นะครับรางวัลที่ได้แล้วเราจะได้ไม่ซ้ำนะครับผมยกเว้นพวกกล่องนะประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันต่อไปนะครับเป็นพวก การ์ดนะครับผมให้เรากดที่ F7 นะครับผมหรือว่ารูปที่เป็นรูปกล่องรูปดาวเนี่ยกดเข้ามานะครับผมแล้วให้เราไปที่ item นะครับผม item ข้างบนนะเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเลื่อนหานะครับ warfare คูณ2 EXP card นะครับผมไอตัวนี้จะเป็น EXP คูณ 2 ของพวก ค่าประสบการณ์ในเกมนะครับผมก็การ์ด1ใบจะใช้ได้ 1 เกมนะครับผม 1 เกมถัดไปที่เรากดใช้การ์ดนะครับ1เกมถัดไปก็จะมีผลนะครับก็คือคูณ 2 แต้ม EXP นะส่วนคูณแต้มก็เหมือนกันนะครับผมกด 1 ใบก็จะมีผลกับเกมถัดไปเท่านั้นนะครับผมถ้ากดหลายๆใบก็จะมีผลกับเกมถัดๆไป สมมุติกด 5 ใบ 5 เกมถัดไปก็จะมีผลนะครับเป็นแต้มคูณ2นะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้งานนะกดก็กดใช้ได้เลยนะครับผมมาต่อนะครับโอเคนะครับในหมวด Operation เนี่ยน่าสนใจนะตรงที่ว่าเขาเพิ่มระบบเหมือนกับค็อกเทลเข้ามานะครับผมคือเราสามารถที่จะเก็บรวบรวมเขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบนะครับผมในการเล่น Operation เนี่ยหรือว่าเราสามารถซื้อก็ได้นะครับใน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเป็น shop นะของในเกมนะครับผมพอเราเอาวัตถุดิบมารวมกันเนี่ยก็เหมือนกับชงเหล้านะครับผมเหมือนชงค็อกเทลนะพอเรารวมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเครื่องดื่มชนิดนั้นอะไปใช้ในเกมได้นะครับผมไปใช้ในโหมด Operation ได้ ซึ่ง แต่ละเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมี buff ที่แตกต่างกันนะครับผมตรงนี้ก็น่าสนใจดีนะซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราแกะสูตรครบนะครับผมเราก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับอันนี้ส่วนอีเวนต์ต่อไปนะครับเป็นโหมดเหมือนกับฆ่าบอสปกติในด่าน Zero Dam นะครับผมก็เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็จะมีพวก quest ต่างๆนะถ้าเราฆ่า unit ได้นะครับผมก็เราจะเสร็จ quest นะครับผมแล้วก็จะได้พวกรางวัลต่างๆนะครับผมประมาณนั้น ส่วน Event Weekly เนี่ยก็จะปกติครับ มีเหมือนกันทุก week นะก็คือถ้าใน Warfare เนี่ยเล่นนะครับผมเล่นเสร็จแมตช์กี่แมตช์กี่แมตช์ก็ว่าไปนะครับ จะได้พวกเหรียญอัพปืน เหรียญพวกการ์ดคูณ2การ์ดคูณ 2 แต้มใน rank นะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วน Operation นะครับผมเป็น Weekly Supply ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ เป็นพวก Lucky Supply นะครับผมเป็น Standard Gear Ticket แล้วก็ Key Card Copy นะครับผมไว้สำหรับการเปิดนะครับผมแล้วก็ Expert Choice สัปดาห์นี้ของโหมด Operation นะครับก็คือกิจกรรมที่ใช้ล็อกอินแล้วก็รับปืนฟรีๆนะครับผมของอาทิตย์นี้นะครับเป็น PKM นะครับผมหรือว่าปืนที่เป็นปืน skin แจกข้างบนเมื่อกี้ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมส่วน Alloy Store นะครับหรือว่าร้านค้าที่ไว้สำหรับซื้อกุญแจเปิด Medibic นะครับผมในโหมด Operation ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือร้านค้าจะถูกรีเซ็ตนะพวก Safe Box 7 วันก็จะถูกรีเซ็ตเหมือนกันนะครับผมส่วน Final Score หรือว่าการหากุญแจเปิด Medibic เนี่ยในโหมด Warfare ก็จะมีเหมือนกันนะครับเป็นการเล่นสะสมแต้มนะเพื่อเอาไปแลกกุญแจนะก็จะมีเหมือนเดิมนะครับผมโอเคมาสู่ในหัวข้อถัดไปนะครับเป็นการขายของเป็น skin ใหม่ของเกมนี้นะครับผมก็จะเป็น skin ชื่อ Iron Will Bundle นะครับผมก็จะมีปืนดังนี้นะครับผมก็คือ QBZ นะครับผมแล้วก็ PKM นะครับผมแล้วก็ AKM นะครับผม3กระบอกนี้ไม่ค่อยได้รับคำนิยมนะทั้ง 3 กระบอกเลยนะครับผมก็ใครชอบก็ไปจัดกันได้นะครับผมโอเคนะครับมาสู่หัวข้อสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุดของการอัปเดตนี้แล้วนะครับการปรับ balance ของปืนนะครับทั้งในโหมด Operation แล้วก็ในโหมด Warfare เลยนะครับผมการปรับ balance ทั้ง 2 โหมดที่โดนเหมือนกันนะครับผม M4 นะครับผมจะถูกปรับ Recoil นะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับก็ถ้าเกิดว่าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเพิ่มแรงดีดนั่นแหละเพิ่มแรงดีดทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนเลยทำให้คุมยากขึ้นนะครับผมในแนวตั้งเนี่ยเขาอธิบายเสริมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรายิงไปเรื่อยๆเนี่ยแรงดีดก็จะมากขึ้นกว่าปกตินะครับผม late stage นะก็คือยิงไปช่วงหลังๆ ก็จะมีแรงดีดที่มากขึ้นนะครับผมสำหรับ M4 นะครับผมซึ่ง M4 ตัวนี้ผมมองว่าตอนนี้ recoil ก็มีพอสมควรนะครับผมสำหรับมือใหม่ หรือว่าคนที่เล่นเพิ่งเล่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีปัญหากับปืนกระบอกนี้อยู่แล้วนะครับผมการปรับก็อาจจะไป nerf พวกคนที่ใช้เล่น M4 อยู่แล้ว ผมมองว่าจาก tier S นะครับผมอาจจะตกลงไปถึง tier B เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ nerf แค่จุดนี้นะครับไม่ได้ nerf แค่แรงดีดนะเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยมันจะมี nerf ระยะด้วยนะครับผมก็ M4 เนี่ยโดนหนักครับบอกเลย ปืนกระบอกที่ 2 ครับ QCQ นะครับผม Submachine Gun นะเป็นปืนใหม่นะครับผมของซีซั่น2นะครับซึ่งกระบอกเนี้ยบอกเลยว่าโหดมากๆนะผม Time to Kill ของกระบอกนี้ค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.23 นะครับผมประมาณนี้นะอันต่อไปนะครับผม AK12 นะครับผมจะมีการปรับทำให้เพิ่ม Firing Stability นะหรือว่าการยิงนะครับผม Stability ขณะยิงเนี่ยมันจะถูกทำให้ดีขึ้นนะครับผมไอ้ Stability ขณะยิงเนี่ยก็คือตัวปืนเนี่ยจะสั่นแค่ไหนนะครับผมก็มีปรับทั้ง AK12 แล้วก็ QBZ ด้วยนะครับผมทำให้ยิงง่ายขึ้นนะก็เดี๋ยวต้องมารอดูในเกมนะครับว่ายิงง่ายขึ้นขนาดไหนนะผมก็ลองไป test ดูแล้วนะสำหรับ patch ก่อนหน้านะเดี๋ยวจะใช้คลิปที่ test เนี่ยมาเอาให้ดูนะเป็น loadout เดียวกันนะผมว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหนนะครับผมสำหรับมุมมองการยิงนะก็เดี๋ยวจะไปดูท้ายคลิปนะสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผมก็การปรับ balance 4กระบอกนะครับผมทั้ง 2 โหมดจบไปแล้วนะครับผมนี่ 4 กระบอกนี้นะครับผมคือจะโดนปรับทั้งในโหมด Warfare แล้วก็ Operation เลยนะครับผมมาสู่ในโหมดย่อยกันหน่อยนะก็คือใน Operation นะครับผมจะมีการปรับนะครับ damage ของ M250 นะครับผมตรงนี้จะมีการปรับ damage ของช่วงแขนกับขานะครับผมตัวคูณจะน้อยลงนะทำให้ปืนเนี่ยเบาลงนะครับผมเวลาที่ยิงโดนแขนหรือขานะครับผมแล้วก็มีการลด handling ด้วยนะครับไม่ทำให้คล่องตัวมากขึ้นนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยใน Operation น่ะ Time to Kill ของ M250 ค่อนข้างจัดนะผมบอกเลยว่าดีมากๆนะการ nerf ตรงนี้อาจจะส่งผลให้คนหยิบมาน้อยลงนะครับผมแล้วก็ SR3M นะครับผม Compact Assault Rifle นะครับผมตรงนี้ก็มีการปรับระยะหรือว่า range ลงนะครับผมถึง 4 เมตรนะครับผมตรงนี้ในโหมด Operation นะแล้วก็ M7 Battle Rifle นะครับผมBasic Range นะครับหรือว่า range พื้นฐานของปืนเนี่ยจาก 40 เมตรนะครับผมจะถูกเพิ่มไปเป็นที่ 50 เมตรนะซึ่ง M7 เนี่ยมันเป็นปืนรวยอยู่แล้วนะคือเป็นปืนแพงนะผมก็มีการปรับให้มันดีขึ้นให้สมกับราคานะผมให้ยิงไกลขึ้นนะซึ่ง ก็อาจจะถูกใจสายเคราะห์หรือว่าสายที่ยิงระยะไกลนะผม 50 เมตรก็ค่อนข้างไกลนะพูดถึง แล้วก็มีการปรับ K416 Assault Rifle นะผมที่ปรับ base damage หรือว่า damage พื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 2 หน่วยนะครับ จาก 29 เป็น 31 นะครับผม แล้วก็เพิ่ม ammo penetration นะครับผม หรือว่าการเจาะเกราะของตัวลูกกระสุนนะครับผม หรือว่าตัวปืนเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 32 เป็น 35 นะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะน่าสนใจนะผมมองว่ามันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าไปเพิ่มเจาะเกราะด้วยเนาะ ส่วน AUG นะครับผม AUG Assault Rifle นะครับผมจะมีการปรับ damage จาก 29 นะครับผมเป็น 32 นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ M4 นะครับผมจะมีการปรับ damage เพิ่มนะครับผมจาก 27 เป็น 29 นะครับผม AK12 ปรับ damage จาก 27 เป็น 29 เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ MP7 นะครับผม Submachine Gun ปรับ damage จาก 29 เป็น 32 นะครับแล้วก็มีการเพิ่มเจาะกระสุนด้วยนะครับผมจาก 27 เป็น 28 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Operation นะผมว่าที่น่าสนใจคือ K416 ตรงนี้นะน่าสนใจมากนะครับผมโอเคนะครับจบกันไปในส่วนของโหมด Operation นะผมมาต่อกันที่โหมด Warfare กันหน่อยนะครับผมตรงนี้ผมน่าจะมีความเห็นเยอะนะเพราะว่าผมเล่นโหมดนี้เป็นหลักนะผมก็มาที่ปืนกระบอกแรกนะผม SR3M Compact Assault Rifle นะครับผมตรงนี้มีการปรับแก้ค่า damage ตัวคูณนะครับผมของตรงส่วนของขานะครับผมคือไอตัว SR เนี่ยถ้าดูในเกมนะผมจะเป็นปืนที่ damage เนี่ยครอบคลุมนะเพราะว่าไม่ว่าจะยิงตรงไหนอ่ะถ้าไม่ใช่หัวเนี่ยมันจะ damage อยู่ที่ 27 นะผมแล้วก็ time to kill เนี่ยจะเท่ากันหมดนะถ้าเกิดว่า damage มันไม่ drop off ตามระยะนะผมประมาณนี้นะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ SR นะครับผมมีการ nerf อยู่แล้วนะครับผมว่ามันจะอ่อนลงนะเพราะว่าบางทีเราก็ยิงได้แค่ขานะผมก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีนะว่า time to kill ของปืนเนี่ยมันจะถูกตกลงไปมากแค่ไหนนะเพราะว่าจากการคำนวณนะผมจาก 27 ที่เป็น base damage นะผมถ้าเกิดว่าเราเอา 0.8 ไปคูณเนี่ย damage ที่มันทำได้จะอยู่ประมาณ 22 นะเพราะฉะนั้นมันจะยิง 4 นัดไม่ตายนะผมมันจะใช้ 5 นัดนะเพราะฉะนั้น time to kill มันก็จะตกลงนะผมประมาณนี้นะสำหรับตัวของ SR นะครับผมแต่มันจะเป็นบางกรณีนะ สมมติว่าเรายิงโดนส่วนอื่น 3 นัดนะผมแล้วก็ยิงโดนตรงขาเนี่ยนัดหนึ่งเนี่ยtime to kill จะเท่าเดิมนะครับผมตรงนี้น่าสนใจตรงนี้นะครับผมคืออาจจะ nerf แต่ว่า nerf ไม่มากนะสำหรับส่วนตัวของผมประมาณนี้เนาะแล้วก็ nerf อีกจุดหนึ่งก็คือ bullet velocity ของ SR นะผมจะตกลงจาก base ที่เป็น 330 นะผมจะตกลงเหลือแค่ 300 นะครับผมแล้วเขาก็เอาตัว buff โบนัสของตัวราง Cast Steel Barrel ของตัว SR เนี่ยออกด้วยก็คือปกติเนี่ยมันจะเพิ่ม bullet velocity นะผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลัง patch เนี่ยมันจะไม่เพิ่มแล้วนะผมอาจจะเป็นการ nerf ก็จริงนะผมแต่ว่าเป็นการ nerf ที่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมสำหรับตัว SR เพราะว่าระยะที่มันเก่งก็ยังเก่งอยู่ดีนะผมการ nerf damage ขา ถ้าเรายิงโดนส่วนอื่นมากกว่านะครับผมมากกว่าขาหรือเราไม่ได้ยิงขาล้วนเนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่างขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะผมถ้าเกิดว่าเรายิงโดนตัวแขนหรือว่าอกนะผม 3 นัด แล้วไปยิงโดนขานัดหนึ่งนะผมก็ยังมีค่าเท่าเดิมนะก็คือ 4 นัดตายเหมือนเดิมนะปืนกระบอกถัดไปนะครับที่โดน nerf หนักมากๆใน patch นี้นะผมก็คือ M4 นะที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะว่าจะโดน nerf เรื่องระยะด้วยนะ M4 จะโดน nerf ระยะลงมาเป็น base ที่ 25 เมตรนะตอนแรกมันจะประมาณ 30 เมตรนะผมถ้าเราใส่บาเรลก็จะเป็น 35 ถ้าเราใส่เก็บเสียงก็จะเป็น 38 37 นะผมตรงนี้ก็จะเหลือ 25 ละเพราะฉะนั้น ระยะที่ M4 ยิงได้เมื่อก่อนแบบที่เก่งๆ เพราะว่า M4 เนี่ยถ้าให้พูดเนี่ยคือ M4 มันเก่งในระยะที่ปืนมันเกินระยะตัวเองไปแล้วนะ เพราะว่าปืนอื่นเนี่ยเวลาเกินระยะ damage มันจะ drop off นะ ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็ตามนะ แล้วเวลาที่เราไปยิงในส่วนอื่นเนี่ยtime to kill มันก็จะต่ำนะ แต่ M4 ไม่ใช่นะผม เพราะว่า M4 เนี่ยถ้าจะให้ดูตามกราฟนะ จะสังเกตนะผมว่า M4 เนี่ยtime to kill มันค่อนข้าง balance นะ ก็คือเป็นสีเหลืองล้วนนะ ประมาณ 300 ก็คือ 0.3 millisec นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าไปปืนอื่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่าง CI เงี้ย CI เนี่ยแพ้นะครับผม เพราะว่า CI จะไปเก่งช่วงยิงช่วงอกนะครับผม แต่ว่าพอ M4 โดน nerf เรื่องระยะเนี่ย ก็ในระยะที่เกินระยะปืนไปแล้วเนี่ย เหลือ 25 หรือว่าอยู่ในช่วง 30 เนี่ย ก็อาจจะสู้ CI ไม่ได้นะครับผม ก็จะทำให้ปืนเป็ดขึ้นนะครับผม ก็ต้องไปวัดอีกทีว่า nerf recoil แล้ว nerf damage ของกระสุนแล้ว time to kill ตกไหมนะครับผมในระยะมากขึ้น ซึ่งมันตกอยู่แล้วแหละ แล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ AKM ตอนนี้เนี่ย ซึ่งมัน stat คล้ายๆกันนะ AKM อาจจะดีกว่านะ เพราะว่าหลังจาก recoil โดน nerf ไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะคุมยากแค่ไหนนะ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผม โอเค มาสู่ในอันต่อไปนะผม PTR ปืนนี้เก่งอยู่แล้วนะครับผมสำหรับส่วนตัวของผมนะครับผม เพราะว่า PTR เนี่ยเป็นปืนที่ time to kill ดีที่สุดนะครับผมใน Assault นะ ในแบบพูดถึงแบบระยะที่ค่อนข้างครอบคลุมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตารางให้ดูอีกรอบสำหรับ PTR นะ จะสังเกตอีกทีนะครับว่าปืน PTR เนี่ย damage ครอบคลุมในระยะของปืนมันเนี่ย damage ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสังเกตคือมันต่ำกว่า 0.3 หมดเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าไปเทียบกับปืนอื่นเนี่ย อย่างเช่นคาเงี้ยช่วงท้องเนี่ยก็มากกว่า 0.3 นะครับผม อย่างปืน AKM G3 หรือว่า AK12 เนี่ยก็จะดีกว่าหมดเลยนะผม สังเกตว่ามันจะเป็นสีส้มนะเห็นไหมที่จะดีกว่า PTR ก็จะมีแค่ CI นะผมที่ยิงช่วงอกตายไวกว่านะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า PTR ไปเล่นนะแล้วเรายิงแบบโดนท้องบ้างโดนอกบ้างเนี่ยก็ damage ก็ยังดีอยู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจนะที่ว่าเขาเพิ่มตัวคูณในช่วงของแขนมาเป็น 1 นะผมก็คือตอนนี้ damage ช่วงอกกับช่วงแขนของ PTR มันจะเท่ากันละ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยิงโดนตรงไหนที่ไม่ใช่ขาเนี่ยก็คือจะตาย time to kill ก็คือจะ 2.85 เท่ากันทุกส่วนนะผมตรงนี้น่าสนใจมากสำหรับ PTR นะติดอยู่อย่างเดียวสำหรับ PTR นะผมมีกระสุนน้อยนะ เพราะว่าแม็กใหญ่สุดมีแค่ 40 นัดแล้วผม แต่ผมบอกเลยว่าปืนนี้น่าจะกลายเป็น S นะครับผมแทน M4 นะครับผมแน่นอนนะครับผมใน patch นี้นะครับผมสำหรับส่วนตัวของผมนะ โอเคนะผมมาสู่ในปืนต่อไปนะผม QBZ นะผมปืนนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่นนะ เพราะว่า stat ของปืนแล้วก็ damage ของปืนเนี่ยเหมือนกับปืนอย่างคา15นะ แต่ว่าแต่งได้น้อยกว่านะ มันเลยทำให้คา15 เก่งกว่าในหลายๆด้านนะผมก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีการ buff มาถึง 2 จุดนะ ก็คือ damage ช่วงอกนะผมจาก 1 กลายเป็น 1.2 นะผมแล้วก็ ข้างบนนะผมมันเพิ่ม Fire Stability ของปืนมาด้วยทำให้ยิงง่ายขึ้นนะ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปลอง test ยิงดูอีกทีนะว่ามันง่ายขึ้นแค่ไหนนะผม คือ damage พื้นฐานของมันเนี่ยคือ 22 นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเอา 1.2 ไปคูณนะครับผม มันจะอยู่ที่ 26 damage นะครับผม 26.4 นะประมาณนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะปัดขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเกมนี้มันไม่ได้ปัดนะผมถ้าเกิดว่าเราเปิดเลข damage ในห้องยิง bot เนี่ยมันก็จะรู้นะครับว่าเกมนี้ไม่ได้ปัดเศษนะผมก็ 26.4 ก็คือ 26.4 จริงๆนะ ซึ่งพอดูจากกราฟในปัจจุบันนะผม ตัวของ QBZ เนี่ยมันไม่ได้มี time to kill ที่ดีขนาดนั้นนะ จะสังเกตว่ามันมี time to kill เนี่ย 353 นะผม ซึ่งตรงเนี้ยมันเท่ากับตัวของ ARC เลยนะผม ถ้าเรายิงตัวนะ คือ ARC เนี่ยมันจะไปเด่นเรื่องยิงหัวใช่ไหมแต่ว่า QBZ เนี่ยก็มี time to kill เท่ากับ ARC เลยนะครับ ถ้าเรายิงส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่า buff มานะผมมันจะเป็น 26 damage นะ time to kill ตัวนี้ก็อาจจะต่ำลงนะ อาจจะถ้าผมไม่ผมคิดไวๆนะ อาจจะอยู่ประมาณเกือบจะน่าจะต่ำกว่า 300 นิดนึงนะ ประมาณ 200 กว่าๆอะไรประมาณนี้นะผมน่าจะไม่เกินนะหรืออาจจะแค่ประมาณ 300 นิดๆนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะผมสำหรับการเอาไปใช้งานจริงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงในมุมมองของ ในด้านที่ปืนมันเก่งดีกว่าคือปืน QBZ เนี่ยมันมี range ที่เยอะนะครับผมคือมี range เริ่มต้นที่ 40 range นะครับผมหรือว่า 40 เมตรนะครับผมถ้าเราแต่งแบบ full option ให้ยิงไกลจริงๆเนี่ยก็คือเกือบ 50 นะครับผม ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ปืนเนี่ยค่อนข้างเด่นในการยิงไกลนะ แล้วหลังจาก patch มาแล้วเนี่ยยิงง่ายขึ้น ไม่รู้ว่าจะยิงไกลได้ง่ายแค่ไหนนะผม เพราะว่าตัวของ Bullet Velocity เนี่ยมัน base มาค่อนข้างต่ำนะ ถ้าเทียบกับกระบอกอื่นนะผมก็เดี๋ยวต้องรอดูทีว่าถ้าบิวยิงไกลแล้วมันจะเก่งแค่ไหนนะ ประมาณนี้สำหรับ QBZ นะ แต่ผมมองว่าอาจจะยังสู้ CI ไม่ได้นะผม โอเคนะครับผมมาต่อกันที่ AK12 นะ ปืนนี้เป็นปืนที่เก่งอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าถูก buff damage ของ base มานะผมจาก 21 เป็น 24 นะผมตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ AK12 นะครับผมมันมี Mag 70 นะครับผม ซึ่งค่อนข้างดีนะผมสำหรับปืนสาย AK นะ แล้วก็มี recoil ที่ค่อนข้างดีนะผมถ้าเทียบกับ AKM นะผม แล้วเมื่อดูด้านของ Time to Kill เนี่ยมันดีมากๆนะครับผม เพราะว่ามันประมาณ 300 นิดๆนะผม แต่ว่าคือเราจะยิงช่วงไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาตัวอกนะผม เพราะว่า damage มันเท่ากันหมดนะ คือเอาจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันยังใช้ 5 นัดตายเหมือนเดิมนะครับผม คือหลักๆ คือมันเด่นแค่มีลูก 70 แล้วแหละ ก็คือ buff damage มาก็อาจจะยิงตัวที่เป็นซากได้ตายไวขึ้น แล้วก็มีลูก 70 นัดก็ยิงได้หลายเป้าอะไรประมาณนี้นะผมสำหรับ AK2 แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับปืนอื่นๆนะผมถ้าเกิดว่าเรายิงตัวเลือดเต็มเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีผลต่างขนาดนั้นนะผมสำหรับในมุมมองของผม อันต่อไปนะครับผมปืนกระบอกสุดท้ายละก็คือ CI 19นะผมตรงนี้ปรับ base damage นะผมจาก 26 มาเป็น 25 นะผมตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการ nerf นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การ nerf นะผมเพราะว่าปรับ damage ขึ้นมา ปรับ damage ลดลงไปแค่1นะผมแต่ว่าเพิ่ม damage ตัวคูณของช่วงท้องมาเนี่ยเป็น1นะผมก็คืออ่ะถ้าเราดูตามตารางนะครับผมจะสังเกตว่า CI เนี่ยมันจะมี damage ช่วงอกอยู่ที่20 26 ใช่ไหมก็คือ 4 นัดตายนะผมปรับมาเป็น 25 4 นัดตายเหมือนเดิมนะครับผมถ้ายิงในระยะของปืน ซึ่งตรงนี้มันไม่มีผลต่างอยู่ละแต่ว่ามันจะไปมีผลต่างตรงที่มันปรับ damage ตัวคูณมานะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายิงช่วงท้องหรือว่าช่วง torso ของตัวละครเนี่ย time to kill มันก็จะเท่ากับช่วงอกนะผมตรงนี้มันจะเป็น buff นะในส่วนตัวของผม <laughs> ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวของ CI 19นะก็คือ CI 19ได้ buff มานะผมทำให้ยิงได้หลายส่วนมากขึ้นตายเหมือนเดิมนะผมประมาณนี้ 4 นัดเหมือนเดิมนะผมไม่ได้ nerf อะไรนะแล้วก็จะมีการปรับแก้ Optimize นะผมใน Zero Dam นะครับผมแล้วก็ไอ Reality Golf เนี่ยใน เขาเรียกว่าอะไรในโหมดระดับความยากของ Easy นะผมมันจะถูกจำกัดพวกอุปกรณ์สวมใส่นะไม่ว่าจะเป็นหมวกกับชุดเกราะนะผมให้อยู่ที่เลเวล4แล้วก็กระสุนอยู่ที่เลเวล3นะผมก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะผมก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะผมจะมี การเปรียบเทียบ patch เก่า patch ใหม่ของบางกระบอกด้วยนะผมอย่างเช่นที่น่าสนใจนะก็คือ M4 กับ QCQ นะผมว่ามันต่างกันเยอะแค่ไหนนะผมสำหรับส่วนตัวของผมนะก็เดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบพวกการเพิ่ม Fire Stability ของ AK12 แล้วก็ QBZ ด้วยนะผมแต่ส่วน Damage เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะว่าเดี๋ยวผมจะ test มายังไงนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอัปเดตในวันนี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ อัปเดตข้อมูลของ patch ต่างๆของเกม DeltaForce นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละสวัสดีครับ bye ก็หลังจากที่ผมทดลองแล้วนะครับ ก็ดูจากตัวอย่างในรูปเลยก็ได้นะครับ ก็คือ M4 ก่อน nerf เนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ส่วน M4 หลัง nerf ก็จะอยู่ด้านขวานะครับ ตัวที่มันเป็นจุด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 สีขาวเนี่ยก็คือ M4 ที่ไม่ได้แต่งนะครับ ส่วนจุดจุดจุดสีเขียวเนี่ยคือ M4 ที่แต่งแล้วนะครับที่ผมใช้บิวปกติเนี่ยแหละ ก็ก่อน nerf กับหลัง nerf ก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามีการเพิ่มของ recoil จริงๆนะครับผมก็จากที่ผมลองยิงดูแล้วนะ ก็รู้สึกว่ามันยิงยากขึ้นจริงๆนะครับผมยิงยากขึ้นมากเลยด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอยากยิงให้ได้เหมือนเดิมเนี่ยต้องไปใส่ Secret Order คู่กับ Bastion เลยนะครับถึงจะได้ยิงได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าสายซ้ายขวาเนี่ยมันเพิ่มมาเยอะมากๆนะครับตอนยิงจริงๆเนาะส่วน QCQ ก็จะเหมือนกับ M4 ที่ผมอธิบายไปนะ จุดสีขาวก็คือจุดที่ไม่ได้แต่งนะครับ ส่วนจุดสีเขียวก็คือเป็นปืนที่แต่งแล้วนะครับผม ซึ่ง QCQ เนี่ยได้ buff มานะครับผม ซึ่งดีมากนะแบบยิงตัวระยะ 100 เมตร ยิงตัว 150 เมตรเนี่ยแบบยิงแบบง่ายๆเลยใช้ผมใช้บิวเดิมยิงคือแบบยิงแบบง่ายๆเลย อารมณ์เหมือนกับยิง ปืนอะไรดี SMG เหมือนยิง K416 แล้วกันนะครับผม น่าจะ feel คล้ายๆกันประมาณนั้นนะผม แต่ว่ายิงจบตายไวกว่านะผม ผมว่า meta จะจัดนะครับตอนนี้ QCQ นะผมบอกเลยว่าเดือดมากนะปืนกระบอกนี้ต้องไปลองกันเล่นกันนะครับผม ส่วน AK12 นะผมลองดูแล้วนะครับผม ความต่างของ stability ตอนยิงเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะผมว่าเท่าที่ผมลองยิงแบบลากปืนเท่าๆเดิมนะผมรู้สึกว่าทั้ง AK12 แล้วก็ QBZ เลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยิงง่ายขึ้นนิดนึงนะเป้ามันยังอยู่ที่เดิมง่ายกว่าเดิมหน่อยนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องไปลองกันเองนะเพราะว่าผมจากที่ผมลองยิงดูเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะแค่มีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเฉยๆว่ามันดีขึ้นนะผมไม่รู้ว่า bias หรือเปล่านี้ก็ต้องไปลองกันเองนะครับผม โอเคมาถึง SR3M นะครับ ปืนกระบอกนี้โดน nerf damage ในเรื่องของขาไปนะผมทำให้ปกติเนี่ย time to kill ของปืนเนี่ยอยู่ที่ 0.243 นะครับผม แต่ว่าพอโดน nerf มาเนี่ยเหลือแค่ 0.32 นะครับผม ก็หายไป เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการ time to kill ที่โดน nerf มานะผม แต่ว่าผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ส่งผลแย่ขนาดนั้นนะผมก็ปืนก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็ nerf แหละแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะ ส่วน PTR ครับก็เป็นอย่างที่คิดนะก็ time to kill ก็คือ 0.28 นะครับผมทุกส่วนนะครับในโซนบนก็คือแขนอกท้องก็เท่ากันหมดนะครับ มีแค่ขานะครับที่ time to kill เท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ 0.38 นะครับผมประมาณนั้นนะครับผม ส่วน QBZ นะครับ ปืนที่รู้สึกว่าน่าจะโดน buff มานะผมก็พอลองไปยิงดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างน่าตกใจนะครับ เพราะว่า time to kill ที่ช่วงอกเนี่ยอยู่ที่ 0.27 นะครับผมถ้าจะให้เทียบก็คือเหมือนกับยิง CI เมื่อก่อนนะครับผมก็คือ time to kill ที่ CI เมื่อก่อนทำได้นะครับผมก็ QBZ ทำได้ก็คือเหมือน CI ก่อนโดนปรับนั่นแหละ ก็คือ CI เหมือน CI ก่อน patch หน้าCI ที่โดน nerf มานะคือ QBZ อะ time to kill เท่ากับ CI ตอนนั้นเลยนะครับผมเป๊ะเลย แต่ว่ามีระยะที่ไกลกว่านะครับผมแล้วผมก็มองเรื่องของระยะนะว่าปืนนี้มันเก่งเรื่องระยะนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองแต่งแบบคร่าวๆนะ เป็น QBZ แบบยิงไกลนะผมระยะประมาณ 49 เมตร 40 เกือบ 50 เมตรอะประมาณนั้นอะก็แบบนิ่งมากเลยนะผมให้อารมณ์เหมือนกับยิง CI patch ก่อนโดน nerf เลยนะ ก็คือแบบยิงไกลๆแบบตัวไกลๆได้เลยแบบวัด snipe ได้เลย เดี๋ยวต้องเอาไปเล่นกับเขาเรียกว่าไงต้องเอาไปเล่นในเกมจริงดูว่ามันจะแบบเจ๋งขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะต้องลองไปเล่นดูนะอีกทีหนึ่งนะสำหรับบิวนี้ ส่วน AK12 หลังจาก buff มานะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปในคลิปdamage เพิ่มขึ้นมาก็จริง แต่ว่า time to kill เท่าเดิมนะผมก็จะส่งผลกับเวลาที่เรายิงตัวที่มันโดนยิงไปแล้วนะผมก็มันจะทำให้เราจบไวขึ้นนะผมแต่สำหรับตัวเลือดเต็มเนี่ยไม่มีผลต่างอะไรนะครับ ก็เหมือนกับไม่ได้ buff มานั่นแหละประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเรายิงตัวเลือดเต็มนะ ส่วน CI นะครับโดน buff มาอย่างเห็นได้ชัดนะ เพราะว่า time to kill ที่อกเนี่ยเท่าเดิมนะผม ส่วนที่ท้องเนี่ยก็คือเท่ากันกับที่อกนะ ก็คือการ buff มาเมื่อก่อนตรงท้องเนี่ยจะ time to kill ไม่เท่ากับตรงอกนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ CI นะครับผม